มีอะไรหรือเดนิส
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah, I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first.
เขาจะบอกอะไรกับเรานี่
If it is triggered, they will secure the weapon shed.
และให้เราไป ทำอะไรนะ
Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ
Okay.
ไม่รู้พูดอะไรบอกว่าโอเคว่างั้นพูดจบเลย
Good luck.
โอเค Go to the Logging camp ก็ไม่เป็นไรเราก็เปิดตัว เอ็ม ขึ้นมา แล้วก็เราก็รู้ภารกิจเราว่าเราต้องไปทำอะไรครับ ภารกิจสีเหลืองนี้ครับ ไปไปจุดนี้ไปถึงจุดนี้ก็รู้เองครับว่าไปทำอะไร แล้วเราก็รถซิ่งเรามา รถซิ่งเราจอดไว้อยู่แล้ว นะฮะรถเรายังอยู่ ธนูยี่สิบสอง เราน่าจะซื้อ อาวุธก่อนนะ เพราะว่าอาวุธธนูเรามียี่สิบสองดอกเอง ยี่สิบสองดอกยี่สิบสองชีวิต ไม่น่าจะเก่งขนาดนะ เฮ้ยยี่สิบสองดอกต้องสามสิบชีวิตดิเพราะว่ายิงแล้วก็ไปดึงเอา ดึงเอามายิงต่อได้ใช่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  ระหว่างทางนะครับ อย่านะครับ ตกสะพานไปจมน้ำนี่คือจบเลยนะครับ ไปถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับอ๋อ อันนี้ก็พอเข้าใจครับ ขอจอด ขอจอดเอาจอดข้างบนจอดข้างบน ให้เรามาทำลายคลังอาวุธวางระเบิดแล้วกดระเบิด วางระเบิดตรงนี้แล้วกดระเบิดนะครับข้างใน
Here's the camp.
นี่ครับ
Now for the alarm.
วางระเบิดข้างในให้มันระเบิดตุ้มตามเลยครับภารกิจนี้ ไป เก็บมายิงต่อได้ โอ้หลายดอกแล้วพี่
Don't let him get the weapon! Protect the ship!
ที่ยิงไม่โดนมันอาจจะไกลเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
I found him!
โอ้มันใช้ระเบิด โอ้ตายแล้วไม่เงียบอีกแล้ว
Don't let him get the weapon! Aha! You're mine, shithead!
จะเก็บเงียบหน่อยไม่เคยเงียบสักทีดูเด็กนี่ก็มา
All right? You want to keep playing hide and seek?
เสียงเสือใช่ไหมเออพี่เสือมาช่วยเราอ่าพี่เสือมาช่วยเราสุดจัดประหลัดบอก เสือมาช่วยเรา เราเข้าไปวางระเบิดนะครับ ก่อนเราจะวางระเบิดนะครับ อาวุธเราเราไม่มีครับ เราต้องเก็บอาวุธก่อนนะครับ ครับสามสิบดอกครับธนูเก็บได้เอาเก็บไปครับ แล้วแล้วเราค่อยวางระเบิด ไม่งั้นวางระเบิดแล้วก็พังมันก็คือพังเลยครับ ไม่มีอะไรให้เราเก็บวางไปสิบสองสิบเอ็ดสิบมีเสืออยู่ข้างนอก มีเสืออยู่ข้างนอก วางระเบิดก็วางห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ตุ้ม ตุ้ม เรียบร้อยครับระเบิดแล้ว ว้าว สวยงาม
Jason, a fine piece of work.
ร้อย วางระเบิดอะไรสำเร็จเรียบร้อย
Now, tell me about your friend.
The radio said Vaas was recording ransom videos of P C.
หนึ่งพัน เอ็ก พี
See. Pirates Cove, but we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the past will help you succeed.
When I find you this time, I'm gonna gut you! All right, here we go.
พี่เสือพี่เสือ พี่เสือพี่เสือ อะไรพี่เสือพี่เสืออย่ามาดูกับผมพี่เสืออย่ามาดูกับผมผมไม่ใช่เพื่อนเล่น โอ้แม่งเดือเสือตบทีพลังเลือด ผมพูดเลย
Disgusting.
นะครับภารกิจต่อไปนะครับ นี่ ภารกิจต่อไป นี่นะครับ อยู่ไกลมากเลยครับ ผมอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะใช้พาสเทวิลนะครับมานี่แล้วก็ล่อนเครื่องล่อน มาที่บ้านด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อันฮาร์ดนี่ครับแล้วผมก็จะใช้เครื่องร่อนร่อนมานี่ fast travel ไปเลย โอเคครับผมก็ไปอยู่บ้านด็อกเตอร์แล้วครับ ขออซื้ออาวุธปืนนิดนึงขอซื้อลูกธนูหน่อยลูกธนูหมด โอเคกลับมามีสามสิบดอกเหมือนเดิม โอเค อ่า รถที่ผมโปรดปรานผมก็จอดทิ้งไว้ตรงนั้นสักครู่ เพราะว่าจะขับมาไกลก็ไกลเหลือเกิน ผมใช้เครื่องร่อนไปดีกว่าครับ